เวลาหายอย่างนี้ถึกหยุดไปเืิดบันใหม่ไปตายบนอื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดขนมปังเราทำปุ้มเนี่ยกระหังวันนี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเศร้ามื้นี้ชิพากันรับเศร้าและเก็บเครื่องเก็บคองถอยเดินทางกลับก่อนทีมงานเฮาไปหากินทางนี้เด็กเขาจเจ้าหนึ่งเขาทานึ่งเขาสุกไปกินข้าหยุดทาเหือเฮาชิญยางก่อนเพราะว่าต้นบางไห้มันไกลลายไ,ไปน้ำเฮาไปสนะุกฮะไปได้หัวเมื่อก่กนได้หรอน้องนาบบาเฮียงเขาจาลงตำลัง ก็ว่าเฮานัดกันแล้วเอาไปทาอญี่ปุ่นอาทิตย์ปลายแล้วลมเรืมอมากาศหนาวไปหากินยำนีแล้วดูหนาวแล้วก็ลมแหงคันว่าได้เฮือใหญ่ก็ไขรเน่เพื่อก,ก็เฮือหน่อยพันเดือนก็เศร้าชีหอดปีปลายแล้ว ทุกเดือนต้องในใจก็คือสองเดือนนี้ยังไม่ได้จ่ายหาเงินแล้วก็ซื้อข้าวกินซื้อเครื่องใช้ให้ลูกเนี่ยังไม่ได้จ่ายเลยสองเดือนเพราะว่าได้เงินกระโบกแพงเนียเผ็ดเหธอใหญ่ๆประมาณสี่ห้าล้านประมาณนี้เลย เันว่างเงินบาทประมาณ8ปดเกพหรือว่าหมื่นเก่าว่าได้อยู่ประมาณนั้นเฮือกเอ 5, ็เหกปีเฮ็ดเฮือประมาณสองแล้วแต่ส่วนลายมันแตกมันแตกและหนึ่งมาในผ่านเดือนแกไม่เซ็นไม่เืนเืนนั่นแหละ พมื่อาเฮ็ดอาชีค้าคายใหม่ประมาณสองปีสามปีเฮ็ดเก็บเงินแล้วก็เฮ็ดเฮือนไม่ใหญ่เฮือนใหม่อีกปกติอยู่นํำพอแม่กับเบาเฮียงนั่นแหละแต่ค่อยไปใหญ่เฮือนใหม่แล้วตอนทําาคอยแหงปนีเลยไม่นี่นะแหงกว่าอีกเมื่อวานนี้ยังใครนิดนึง ยิงหอกแล้วต่ำๆมันเลยถึกอยู่เลยจังเลยสองมือในยิงหอกประจายตลอดเห็นมืนสอสุนทรเห็นบ่นฮะฮเห็นบ่นอหอกลายเพิ่งเ่งลมแหง้งหอกหากินต่ำอีกพอดีเขายิงหลังนั่นแหละ ດີດາຍນີ <inaudible> ້บ่ได้ไปไซ่ดอกมันค้างอยู่ต้นใหม่ต้นไม้ใหญ่นี่แหละต้นบังไฮก็ใหญ่อยู่ ลมแหงเลยดิบุคคยคือยังบว่าแหงหมู่บ้านนี้ยังไข่แน่เลยพี่น้องเอยมอนีปพอลมอยิงประมาณสิบลูกแล้วหากอะไดนกกระโดกตัวเดียวใหญ่กว่านี่ก็มีน้อยกว่านี่ก็มีมันลายแบบลายลายสาฝันอันนี้ระยกกากคราะหในห้อง ตัวนน้อยจักรกจักรกจักรกครับย้ายยิงกหอกบ่ถึกจักไปตายยี่ใส่ถึกแบบคนว่าถึกหัวเนี่ยชั้นไล่ตายกับหอกถึกกระโตนะบ่ตายเป็นลม จนไม่ค่อยเห็นนกคันลมมายักแห้งปายในนกเข้าลายอยู่คือเมื่อวานตอนเสาร์นกมาเข้าลายแต่เมื่อนี้ลมแห้งกว่าเมื่อวานนี้อีก đi say hết mò hết mò nữa hết mò rồi đi phải hên con nữa phải hên con nữa hả đi say tột rồi nó bật đi Mua mua tổ bên อะไรสามแต้มเลยยิงลายบาททันบอลนะทึกทุกบาทเลยแต่ลมเหงเนอชุกเนเนอุกเอ้ยบักคิดดื ได้องน้อยบระยหลายยิงนกจกไปตายบ่ในจืดไปจืดมายิงก็้องอว่าเขาต้นบังไยต่ำคำวัดบังไยสูงก็องมองเขาอยู่เมื่อคืนนี้คอยการเห็นกับบางกับบุคอยบุคคอยพอเลยเพาราะว่าลมแล้รกัน,นึ่งมา ยานชาวบ้านเพิ่นหากิน้าเิ่นี้จัดมันตื่นยืดมาทางนี้แลลวนกนกกระโตกนกตัวเขียวเขียวคัน่าถึกบังอึกตายอยู่ เวลามันเจืดแล้วก็ยังไปเกาะไวบ้บนใหม่่ได้เลยนกกระรลีวนกกระโดกนกนาลายแต่ลมลมแหงเวลาเขาอย่างนี้ถืออยู่ไปจืดบันใหม่ไปตายบานอื่นหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดชิดโอ้ขันใกล้ๆนี่สิมาอีกเเพราะว่าทางนี้มันลำบากตอนขี่เหือนั่นแหละเริ่มลำบากแล้วบานเฮาเดือนสิเด็ดเดือนสิบสองโอ้โหโ ย่าไงน,นี่อูด,ด,ดิเก็บเครื่องอะไรสิลงไปก่อนเดินทางกลับตอนตอนแรกลมแหงกว่านี้อีก นุกในซ้ำที่ยิงนะแต่หิ่งบทถึกส่วนลายแบบยิงบดถึกถึกแลก้วก็ตัวใดมันถึกกับไปตายบอนอื่นตายบนใหม่ไปบันนี้จะเดินทางกับเก็บบรรยากาศเล็กๆน่อยๆให้พ่อเม่พี่น้องในเบิง ตอนกลางคืนลมกับตอนเช้าบัดประมาณแปดเก้าโมงสิบโมงลมบ่ค่อยแหงบันไดก็ดีใจตอนกลับบาน <laughs> ลมบ่ค่อยแหงบันไดถ้าคือเมื่อเช้านี่กับกลางคืนกับบ่ไดลมแหงขนาดเลยพอดีเฮาลงมาหอดก่อนเห็นเือสาวบานเขาเจ้ามาเรือไม้ไม้แปนไม้ไม้เฮือนนั่นแหละ เวลาเฮาปะมันก็ตายดีกว่ามันตายแล้วก็นเน่านี่แบบนี้ทิมไปแล้วล่ะคุณนะ่ะเหือเหื่อบร้นะจมนำข้าปป่อยลงปลอยนำเคิรอนออก นกเงี้มนี่มันขนาดเลยนี่เบ่งปีน,ปนหรือว่าลาบแกงแซบกอย นกไวจัง่อยเนาขาจอยังมาลงมาหอดอยู่คน่นจะตื่นเต้เสาๆมาคิดวบาก็หอบก็หอบบริพอเลยนกมีแตโตัวมันๆเลยตัวตุยๆบาถามกไกร้เ้อนกแสบ Nhìn nhìn cha chứ Ừ Ai đang vừa rồi นปีก,ก,นกนปหนุกซุปเฉลี่ยกลับบ้านเพราว่าเดินทางไกลคันเวลาเฮาไปคัวเน่า,นาปีกไว้ ปันกินข้าวเล็กๆน้อยๆพี่น้องเเดินทางกลับบ้านแล้วทีมงานก็มาหอดแปไๆเมื่อป,ป,ป,อปอนี่นาเชื่อถือครับเดินือนนทำมโอเคแล้ว้มาาัเรเือกั่ทำมือันข้างกนนะครับไม่นั่นเนาะกอแค่อยูงน้อย อุ่นจังหน่อยคราจะเปลี่ยนกันครับราวาอยูนีลมบุกแ่งบนในมันเป็นปางหวยอยู่พุ่นนำกวางขนาดเลยสำกับนำคลองนำคลองมุกดาหารหาสวรรค์เขตสียดยไม่เปื่อยไม่แดงมีแต่ไม่งามๆมายืนตายคันวาลเลื้อยได้สมาธิดเดือนเ,อเทียงให้เทียงนา